วันนี้สามีไม่รู้จะได้เมนูอะไรนะคะทุกคนมาดูกันค่ะ ดูสิคะ หมูเป็นก้อนเลยนะคะทุกคน เขาก็ใช้หม้อเล็กเกินไปเนาะ ได้เวลากลับนะคะ ข้างล่างจะมีกระเทียมด้วยนะคะทุกคน มีการเติมน้ำด้วยนะคะทุกคน จ้า เราก็คิดว่าจะทอดเหมือนสเต็กนะ ไม่ใช่สเต็กแล้วมั้งคะเนี่ย เติมน้ำด้วยค่ะดู ไม่น่าจะใช่สเต็กนะ ช่วงรอก็ล้างจานไปนะคะ เวลากินจะได้ไม่ต้องล้างเยอะ ขั้นตอนต่อไปไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะคะ อันนี้น้ำที่จากต้มหมูนะน่าจะเอามาทำเป็น ซอสนะคะ อันนี้กำลังทำน้ำ ซุปนะคะ ซุปราดสเต็กนะคะทุกคน มาที่พี่กันนะคะทำเฟรนช์ฟราย ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเรานะคะทุกคน แต่จะได้ทำสองรอบเนาะเพราะว่า หม้อมันเล็กนะคะทุกคน Very good สามีบอกอร่อยมาก yummy yummy นะคะ ให้พี่กันชิมนะคะร้อนๆในลวกปาก Salty เค็มมาก
Not control inside.
เดี๋ยวกินกับหมูก็คงจะพอดีนะคะเพราะว่า หมูเขาก็ไม่ได้หมักอะไรนะคะ โอเคค่ะเปิดกันนะคะ ก็จะเอาไอ้เชือกนี้มัดมาทำไมไม่รู้เนาะ กำลังเฟรนช์ฟรายกำลังจะได้ที่นะทุกคน เป็นไงคะทุกคน น่าอร่อยไหมคะ ไม่รู้เมนูอะไรไม่รู้ บอกอยากกินสเต็กนะคะ ได้แค่นี้เลย เดี๋ยวมาเช็คเฟรนช์ฟรายนิดนึงนะคะ ว่าได้หรือยัง เป็นไงคะทุกคนอุ้ยน่าอร่อยค่ะ เหนียวนะคะ เป็นไงคะทุกคน เฟรนช์ฟรายพี่กันน่ากินไหม เฟรนช์ฟรายพี่กันน่ากินมากค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ เฟรนช์ฟราย จริงๆเขาไม่ได้กินกับบรอกโคลีนะ แต่พี่กันอยากกินนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเอาน้ำซอสราดนิดนึงนะคะ เนื้อ ละลายในปากเลยค่ะทุกคน แปลกอะ แสดงว่าเขาซื้อเนื้อที่หมักไว้แล้วนะ เพราะว่ามันนุ่มมากเลยค่ะ นุ่มละลายในปาก แต่ว่าเขาทำน้ำซอสเค็มไปนิดนึงนะคะ แต่ก็โอเคค่ะ อร่อยค่ะทุกคน เฟรนช์ฟรายยิ่งอร่อยนะ ถ้าใช้ตัวเตาอบไม่อร่อย ไม่กรอบ Thank you for good food. นี่คือส่วนผสมนะคะ ก็จะมีมัน มีน้ำตาลปึก มีเกลือ มีน้ำตาลทราย แล้วก็นี่มีกะทินะคะ ดูสีมันนะคะทุกคน สีก็จะออกแบบส้มๆเนาะ ส้มๆเหลืองๆนะคะ ตั้งน้ำเดือดแล้วเหรอ เดี๋ยวเรามาต้มน้ำตาลนะคะ น้ำตาลละลายแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาใส่กะทิกันนะคะ นี่ค่ะหน้าตาจะเป็นข้นมากเลยนะคะ กะทิเราได้ที่แล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเราจะไม่เอามันใส่ลงไปในนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะช้ำค่ะ บอบช้ำ เราก็เลยจะต้อง แปลงให้เขามาอยู่ในนี้นะจ๊ะ นี่ค่ะ เพราะว่าถ้าเรา ตักมันมาใส่กะทินะไอ้มันเราก็จะเละนะคะ เราต้องชาญฉลาดค่ะ โอ้ยสีน่าทานมากเลย เดี๋ยวจะต้องทำน้ำกะทิโอ๊ยแต่ไม่อยากแกะกะทิอีกกล่องนะคะ เพราะแกะแล้วมันใช้ไม่หมดมันก็เสียเนาะ เอาไงดี ทานแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะ แต่ถ้าจะให้สวยนะคะ ต้องทำกะทิข้นๆราดหน้านะคะ แต่ไม่เป็นไรหรอกเราทำทานเองนะ เดี๋ยวให้เขาปุดๆอีกนิดนึงนะคะ ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน ขนมหวานเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปให้ฝรั่งชิมนะคะทุกคน ฝรั่งจะว่าอย่างไรนะคะ รสชาติอร่อยมากค่ะ หวานละมุนมากเลยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมค่ะ ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ช่วยกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ